Come come eat together เสี่ยว ข้าวซอยในเซเว่น เบิ่ง อาทิตย์หนึ่งมี 7 วัน พีทกินข้าวซอยเซเว่นไปแล้ว 4 วัน มันแซ่บอีหลี มันเข้มข้น แล้วเส้นมันคือแบบว่าพอดีกรุบเลย ไผยังบ่เคยลอง ต้องไปลองแล้ว ได้น่องไก่มาเนาะ จุกๆ สองน่อง เส้นมันดีแฮง แล้วรสชาติก็คือแซ่บ ไผสิเคยขึ้นไปเหนือกินข้าวซอยนะ แบบนั้นเลยนะครับ บ่ผิดเพี้ยน น่อง น่องนอนไม่หลับ หัวใจละมันกระสับกระส่าย บ่แม่น อันนี้น่องไก่ เนื้อนุ่มแฮง